แต่ประเทศเราเนี่ยนะครับ คุณพีรพันธ์ก็เคยพูดว่า
ค่ะ
ก็กำลังจะแก้ไขปัญหาว่าไปขึ้นรายวันไม่ได้
อืม
เพราะอะไรครับ มันทำสัญญาซื้อขายกันเป็นล่วงหน้า
อา
นะครับณราคา ในขณะนั้น
อืม
ราคาจะขึ้นก็ไม่มีความหมาย แต่นี่นะครับ เอาทั้งขึ้นทั้งล่องไงก็ณราคาที่ทำการซื้อขายล่วงหน้า
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดต้นทุนเนี่ยนะครับ ที่บอกว่า 21 บาทเปล่าๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ แล้วมาเพิ่มเป็น 30 40 50 นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยแล้วแต่ชนิดเนี่ย ถามว่าเนี่ยครับการเพิ่มมาเนี่ยนะครับ จะไปจัดการอย่างความเป็นจริงราคามันต่ำกว่า 21 21เนี่ยเป็นการบอกกันบอกว่า 21 นะครับ ไอ้ที่มาของ 21 นี่ก็ยังพูดไม่ชัดนะ
อืม
ว่ามันมาจากตรงไหนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันลามทุกชนิดนะ แก๊สหนึ่งก็ไปดูในราคาของซาอุทั้งที่เวลาทำสัญญาซื้อขายนะ
ค่ะ
ซื้อขายล่วงหน้า
อืม
น้ำมันไปดูสิงคโปร์
ค่ะ
สูบในไทยก็ดูสิงคโปร์ ซื้อขาย